สวัสดีค่ะพี่น้องก็วันนี้จะมา unbox หนังสือใหม่นะคะที่ซื้อมาในวันนี้นะคะ จริงๆก็ซื้อมาหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็ ส่งพัสดุมาจากกรุงเทพนะคะ หนังสือแล้วก็กล่องใบนี้นะคะ ก็ได้มาจากพันธกิจสะพานสยามนะคะ ก็เป็นพันธกิจหนังสือวิชาการคริสเตียนนะคะ แล้วก็มีหนังสือเด็กที่น่าสนใจหลายเล่มเลยนะคะ ก็ได้ รับพระพรผ่านพันธกิจนี้มาประมาณ 2-3 เล่มนะคะ ส่วนเล่มนี้ก็คือซื้อ <laughs> ในที่สุดก็ได้มีส่วนในการสนับสนุนทางการซื้อนะคะ ก็สำหรับ ไปดูกันเลยแล้วกัน <laughs> ว่าซื้ออะไรนะคะ ก็มาจากกรุงเทพนะคะ กล่องก็จะแบบว่า เหมือนสู้ชีวิตมานิดนึงเนาะ แต่ว่าคือทางพันธกิจก็ ห่อมาอย่างดีนะคะ แล้วก็ จริงๆก่อนที่จะซื้อก็ได้มีการคุยกับแอดมินใน Facebook นะคะ ก็ได้ คำแนะนำช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ ซื้อในเว็บของพันธกิจสยามสะพานสยามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะใน description นะคะ ทีนี้นี่ค่ะ โอเคค่ะห่อ bubble wrap มาอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวจะบอกราคานะคะว่าหนาๆอย่างนี้เลยนะคะ จริงๆมีได้อีกอย่างหนึ่งด้วย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าได้อะไรบ้างนะคะ ก็สินค้าหลักที่ซื้อในวันนี้นะคะ เป็นหนังสือพระคัมภีร์ภาษาไทยสำหรับเด็กนะคะ เล่มใหม่ล่าสุดที่ออกมาของพันธกิจ สะพานสยามนะคะ ชื่ออาณาจักรของพระเจ้านะคะ รูปสวยมากค่ะ ใดๆคือรูปสวยมาก แล้วก็สำหรับหนังสือเด็กที่อยู่ในพันธกิจสะพานสยามนะคะ ภาษาสวยมาก พี่น้องต้องไปลองอ่านสักเล่มหนึ่งนะ การอ่านพระคัมภีร์สำหรับเด็กเนี่ยมันช่วยในเรื่องของความ เรียบง่ายของภาษา พอเราอ่านพระคัมภีร์ที่ภาษาเรียบง่ายเนี่ยมันจะทำให้เห็นภาพรวมได้ชัดขึ้นนะคะ ประกอบกับการอ่านพระคัมภีร์อย่างสมมุติว่าตอนนี้เราก็จะนิยมอ่าน เวอร์ชัน2011 ใช่ไหมคะ แล้วก็มีฉบับแปลใหม่ที่NTV นะคะ New Thai Version ก็สมมุติพอเราอ่านเวอร์ชันเด็ก เรามาอ่านเวอร์ชันปัจจุบัน แล้วก็กลับไปศึกษาภาษาเดิม อย่างเช่นภาษาฮีบรูหรือภาษากรีกเนี่ย ก็จะทำให้เรามีความเข้าใจที่เห็นภาพรวม แล้วก็มีความลึกซึ้งในพระคัมภีร์มากขึ้นนะคะ สวยมากนะคะ หน้าปกแบบว่าเงาวาบนะคะ กระดาษอาร์ตเลยนะคะ แล้วก็ ฟอนต์อ่านง่ายนะคะมีปกด้านหลังนะคะ สวยมากจริงๆนะ ก็ไปแอบดูรีวิวที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษมาแล้วก็เลยรู้ว่าภาพสวยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าภาษา หนังสือเด็ก ก็ไพเราะมากนะคะ ก็สามารถไปติดตามผู้แปลได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ชื่อไว้ด้านล่างนะคะ ก็ นอกจากที่เราได้หนังสือมาแล้วนะคะ นี่หนังสือให้แอบดู อยากอ่านเล่มเต็มก็ซื้อเอานะคะ ค่ะ ก็นอกจากอันนี้คือตัวหลักที่เราซื้อในรอบนี้เนาะ ก็ คำโฆษณานะคะ ซึ่งก็เป็นจริงนะ พบกับหนังสือภาพพระคัมภีร์ที่ทั้งสวยและเปี่ยมด้วยคุณค่า ว่าภาพวาดคุณภาพสูงสีสดใสอ่านสนุกทั้งครอบครัว อย่างที่บอกว่าพระคัมภีร์สำหรับเด็กก็ไม่ใช่สำหรับเด็กเท่าไหร่หรอก ผู้ใหญ่ก็อ่านได้นะคะ ไม่ผิดนะคะ แล้วก็ เขียนโดย ผู้เขียนชื่อไทเลอร์แวนฮาวเดอเรนนะคะ ก็ท่านได้ถ่ายทอดเรื่องราวจากพระคัมภีร์ให้เข้าใจง่ายและน่าติดตาม เหมาะสำหรับอ่านที่บ้านหรือใช้ประกอบอ่านในระวีวารศึกษาชั้นเรียนสำหรับเด็กนะคะ ค่าตัวน้องนะคะ 350 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิด ของเราเนี่ยให้ส่งมาที่ศรีสะเกษนะคะ รวมค่าส่งอีก 50 บาท แต่เดี๋ยว ค่าส่ง 50 บาทเนี่ยได้เล่มนี้ด้วย <laughs> เดี๋ยวจะเล่าว่าอันนี้คือเล่มหลักที่เราซื้อเนาะ แล้วเราได้ของแถมอีก2อย่างนะคะ ของแถมอีกอย่างหนึ่งไม่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเป็น electronic file นะคะ เป็น PDF ซึ่งเป็นหลักสูตรในการสอนพระคัมภีร์สำหรับเด็กนะคะ ครูระวีหรือผู้ปกครอง ที่ปรารถนาที่จะให้ลูกได้เรียนพระคัมภีร์ตั้งแต่เด็กนะคะ ก็สามารถใช้บทเรียนที่เป็นไฟล์ PDF ซึ่ง ทางเว็บนะคะ เขาก็จะส่งมาให้นะคะ ลงทะเบียนง่ายมากค่ะ ไม่ซับซ้อนเลยนะคะ ก็ท่านก็จะอ่านบทเรียนจากอ่านเนื้อหาจากตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น แบบฝึกหัดนะคะ เป็นเกม เป็นเนื้อหาที่สามารถใช้แบ่งปันกับเด็กๆได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือแม้จะเป็นบทเรียนสำหรับเด็กผู้ใหญ่ก็เรียนได้ค่ะ ไม่ผิดนะคะ ก็จะทำให้เรา เน้นในเรื่องของการความเข้าใจภาพรวม แล้วก็การประยุกต์ใช้นะคะ ของแถม <laughs> อีกอัน ซึ่งของแถม2ชิ้นรวมกันนี่ก็คือใหญ่กว่าของหลักแล้วนะคะ โหดมากค่ะ พันธกิจสะพานสยาม ทำไมแถมดุอย่างนี้คะ อันนี้นะคะก็คือ Global Study Bible นะคะ ฉบับESV นะคะ English Standard Version นะคะ ก็ มูลค่าจริงๆคือ1,000 กว่าบาท แต่ก็คืออย่างที่บอกว่าเราซื้อ3ชิ้นใช่ไหม 2ชิ้นที่เป็นเล่มแบบนี้กับอีก1ไฟล์เนาะ เราจ่าย 400 บาท ของแถม 1,000 บาท <laughs> คือแบบโอ๊ยอยากจะกรี๊ดนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่า น่าจะยังมีนะ เพราะว่าในเว็บบอกว่าถ้าเกิดต่อให้ไม่ได้ซื้อเล่มนี้นะ ซื้อหนังสือเล่มอื่นใน พันธกิจสะพานสยามนะคะ พี่น้องก็น่าจะยังได้อยู่นะคะ ยังไงลองถามแอดมินนะคะ แต่ยังไงก็คือเราชอบซื้อพระคัมภีร์ เพราะว่า เราคิดว่าถ้าเราลงทุนในการซื้อมาแล้ว เราน่าจะอ่าน อย่างน้อยๆสัก1ครั้ง 1เล่ม1จบก็หนักหนาอยู่นะพี่น้อง โดยที่จะบอกว่าก็ทำไมมันหนากับเบอร์นี้นะคะ เพราะว่ามันมีคำอธิบายค่ะพี่น้อง คือเราไปอ่านรีวิวมาแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้ มันจะเป็นประโยชน์กับการศึกษาของเรามาก วงเล็บก็คือ ได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะคะ อย่างเช่นนี่ เห็นไหมมันก็จะมีตัวแบบนี้เนาะ เนี่ยเป็นคำอธิบายพี่น้องอ่านข้อความด้านบนหรือว่าจะอ่านเป็นพระคัมภีร์ภาษาไทยเนาะแล้วก็มาอ่านแบบ อธิบายหรือรายละเอียดเพิ่มเติมตรงเนี้ยก็ได้นะคะก็ มันก็ดีอ่ะพี่น้อง ก็ส่วนตัวก็มีพระคัมภีร์ที่แบบมีอธิบายแบบนี้หลายเล่มนะก็ แบบเวลาศึกษาหรือว่าจะต้องแบ่งปันพระคัมภีร์เงี้ยเราก็ได้อ่านแบบลึกซึ้งนะคะก็ อ่านพระคัมภีร์คือเราอาจจะใช้เงินซื้อของอะไรหลายอย่างเนาะในชีวิตเราซื้อเพื่อความชอบเป็นของสะสมความสบายใจของกิน ของใช้ แต่ว่าอย่าลืมเลี้ยงดูในฝ่ายจิตวิญญาณด้วยนะคะก็โอ้ ใดๆก็คือ มีแล้วสวยมากเลยนะคะ ก็หนุนใจนะคะคือ พี่น้อง ในการทำพันธกิจของพระเจ้าเนาะต้องยอมรับว่ามันใช้เงิน เราอาจจะ <laughs> ใช้เงินซื้ออะไรหลายๆอย่างอย่าลืมสนับสนุนพันธกิจของพระเจ้านะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับนักวิชาการพระคัมภีร์นะคะคริสเตียนก็ไม่ท่านได้ลงทุนชีวิตในการศึกษาแล้วก็เขียนงานออกมาแปลหนังสือออกมาเงี้ยก็ เป็นพรกับพี่น้องมากนะคะก็ขอให้พี่น้องคริสเตียนมารับพระพรผ่านการอ่านหนังสือคริสเตียนด้วยกันนะคะก็ วันนี้ก็เอาหนังสือมาโชว์นะคะแล้วก็ชวนให้มาสนับสนุนพันธกิจหนังสือของสะพานสยามด้วยกันนะคะก็ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะสวัสดีค่ะ